หลังจากที่พระเอกนั้นได้ทำการระเบิดภูเขาเผ่ากระท่อมทำให้ท่านโซทั้งสามไม่อยากที่จะต่อกรกับพระเอกอีกต่อไปแล้ว ในตอนนี้พระเอกก็ได้บอกให้พวกเขานั้นเรียกหัวหน้าใหญ่ของพวกเจ้าน่ะออกมาซะดีๆและในจังหวะนั้นเองมันก็มีวงเวทปริศนาวงหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับซึ่งวงเวทที่ปรากฏตัวขึ้นมานี้ก็ทำให้ท่านโซทั้ง3ก็ถึงกับรู้สึกดีใจมากๆนะครับมันเป็นวงเวทดาบที่พวกเขานั้นพยายามทำมันมาโดยตลอดและในวันนี้มันก็ทำได้สำเร็จแล้วนะครับวิชาดาบสวรรค์ของพวกเขานั่นเองซึ่งท่านโซทั้ง3ในตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเอาชนะพระเอกยังไงแต่พอวงเวทดาบสวรรค์ของพวกเขานั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็มีความมั่นใจมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเจ้านิกายของพวกเขาสามารถนำเอาดาบศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดาบสวรรค์ออกมาได้รับรองได้เลยว่าการจัดการกับบรรพบุรุษสู้อย่างเช่นเจ้าไม่สามารถต่อกรกับเจ้านิกายของพวกเราได้เป็นแน่และในตอนนี้เจ้านิกายของพวกเขาก็ได้ปรากฏตัวออกมาจนได้จะเป็นท่านโสสูงสุดของนิกายดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นั่นเองนี่ครับซึ่งท่านโสทั้ง3ก็ได้ถามด้วยความสงสัยกับเจ้านิกายของพวกเขาว่าหลังจากที่วงเวทดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นมันได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วทำไมดาบศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานั้นยังไม่ออกมานะครับซึ่งท่านโสเจ้านิกายดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ได้บอกกับท่านโสทั้ง3ไปถึงแม้ว่าวงเวทจะถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบก็ตามแต่มันก็ยังมีบางส่วนที่ยังขาดหายไปยังไม่สามารถสร้างดาบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้และส่วนนั้นมันก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนมันก็คือพลังจิตวิญญาณของเจ้ายังไงล่ะท่านโสสูงสุดประจำนิกายดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้ทำการเปิดใช้พลังวงเวทนะครับผมเป็นวงเวทดึงดูดพลังจิตวิญญาณของท่านโสทั้ง3ไปถ้าเกิดว่าดึงดูดพลังจิตวิญญาณของทั้ง3มาได้การเปิดใช้รูปแบบพลังดาบศักดิ์สิทธิ์ของเขามันจะเป็นการสมบูรณ์แบบแน่นอนนะครับจึงทำให้ท่านโสทั้ง3ในตอนนี้ก็รู้สึกตกใจมากๆถึงแม้จะพยายามร้องขอให้ท่านโสสูงสุดไว้ชีวิตนะครับผมเป็นการหักหลังแบบหักหลังมากๆนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ฟังอยู่ดีเพื่อความแข็งแกร่งของเขากลับไปยังอาณาจักรเบื้องบนให้ได้เขาเองไม่สนใจอยู่แล้วนะครับในการดึงดูดพลังจิตวิญญาณของท่านโสทั้ง3ที่ยังเหลือรอดอยู่ได้ทำการเสริมความแข็งแกร่งให้กับวิชาวงเวทของเขานะครับและแล้วตัวเขาเองก็สามารถทำได้สำเร็จก่อนหน้านี้มันยังไม่สมบูรณ์แบบพอได้พลังจิตวิญญาณสุดแข็งแกร่งของท่านโสทั้ง3มารวบรวมกันก็ทำให้ตัวเขาเองสามารถดึงเอาพลังดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมาใช้งานได้แล้วนะครับเป็นดาบออร่าสีแดงอำมหิตสุดแข็งแกร่งนะฮะที่ใช้พลังจิตวิญญาณของผู้คนมากมายจนหลอมรวมกลายมาเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้ได้ซึ่งตัวเขาเองก็มีความมั่นใจมากๆถ้าเป็นดาบนี้ใช้ในการต่อสู้กับพระเอกแล้วรับรองได้เลยว่าจะสามารถเอาชนะพระเอกได้แน่นอนนะครับถึงแม้ตัวเจ้านะจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเซียนหรือนักปราชญ์ตัวข้านะก็สามารถจัดการเจ้านะด้วยดาบของข้าเล่มนี้ ก่อนที่เขาเองจะทำการใช้ดาบของเขาพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับซึ่งการโจมตีของเขาถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งมากๆแต่พอโจมตีเข้าใส่พระเอกเท่านั้นเลยครับผมการโจมตีของเขาไม่ได้เป็นผลเลยพระเอกสามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกรูปแบบนะครับเพียงแค่ใช้นิ้วข้างเดียวเท่านั้นนะฮะสามารถป้องกันการโจมตีสุดแข็งแกร่งของท่านโสจากนิกายดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ได้อย่างง่ายดายแต่ตัวเขาเองก็ไม่ยอมอยู่แล้วในวันนี้จะทำการจัดการฆ่าพระเอกให้ได้นะครับเปิดใช้รูปแบบพลังสุดแข็งแกร่งของเขาจะเข้าโจมตีพระเอกไปอีกครั้งจึงทำให้พระเอกที่เห็นเช่นนี้แล้วนะครับก็ต้องเอาจริงบ้างพระเอกได้นำเอาดาบสวรรค์ของเขาออกมาซึ่งดาบเล่มนี้ก็จะเป็นดาบพี่ชายของเขานั่นเองนะครับในการพุ่งเข้าไปโจมตีท่านโสผู้นี้ซึ่งการโจมตีของพระเอกก็รุนแรงกว่านะครับผมพุ่งเข้าไปโจมตีครั้งเดียวเท่านั้นสามารถป้องกันทำลายการโจมตีของท่านโสผู้นี้ได้และก็ยังโจมตีสวนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียกได้เลยว่าการโจมตีระเบิดตูมอันรุนแรงมากๆนะครับดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเจ้านิกายนักดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ได้สร้างขึ้นมาก็ถูกพระเอกนั้นตัดขาดเป็น2ท่อนกันเลยทีเดียวนะครับแข็งแกร่งเกินเบอร์อะไรขนาดนั้นจึงทำให้ท่านโสผู้นี้หลังจากที่ถูกพระเอกทำลายดาบไปนะครับตัวเขาเองก็รู้สึกตกใจและก็เสียใจมากๆกว่าจะสร้างดาบศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมาได้แต่ดันถูกทำลายไปแบบง่ายๆซะงั้นเลยนะครับแถมพระเอกในตอนนี้ก็ยังได้นำเอาหยกคิดตันที่อยู่ในดาบเนี่ยผมนำมาส่งมอบส่งคืนให้กับแม่นางหลิงเหยาไปและคิดตันนี้มันก็จะเป็นชิ้นส่วนเศษชาติพลังวิญญาณของเธอนะครับที่ท่านโสผู้นี้ได้ดึงออกไปจากร่างกายของเธอนั่นเองนะครับนำกลับมาให้เธอในการดูดซับและก็ทำให้พลังจิตวิญญาณของเธอนั้นเติมเต็มสมส่วนเต็ม 100% นะครับแต่มันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้หลังจากที่ท่านโสผู้นี้ได้ถูกพระเอกกำราบไปอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับตัวเขานั้นได้ทำการเปิดเผยพลังที่แท้จริงของเขาออกมาซึ่งพลังที่แท้จริงของเขามันก็คือพลังปีศาจนะครับผมปีศาจที่ไม่มีหัวใจในการเข้าโจมตีพระเอกไปอีกครั้งนะครับผมซึ่งการโจมตีนี้มันเป็นการควบคุมจิตใจพระเอกนะครับดึงดูดพระเอกเข้าไปในพลังภาพลวงตาของเขาพยายามที่จะควบคุมจิตใจพระเอกเอาไว้ให้จงได้แต่พลังเพียงแค่นี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้แน่นอนนะครับพระเอกในตอนนี้แค่พูดคำเดียวเท่านั้นนะครับออกไปตายไปซะเรียบร้อยนะฮะพลังจิตวิญญาณทั้งหมดของท่านโสผู้นี้ก็ถูกหลอมรวมมาอยู่ในมือพระเอกเป็นก้อนคิดตันเล็กๆแล้วเรียบร้อยนะครับผมสาเปิดตัวแบบเท่ๆนะครับโดนพระเอกเข้าไปทีเดียวนะครับเรียกได้เลยว่าไม่มีบทเลยนะครับผมตายแบบง่ายๆเลยนะครับซึ่งพระเอกในตอนนี้หลังจากที่สามารถจัดการนิกายดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไปได้ตัวเขาเองก็อยากจะรับรู้เกี่ยวกับอาณาจักรบนและก็ข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับพระเอกก็เลยได้ถามกับแม่นางเหลียนเชียไปว่าตัวเธอนั้นสามารถจำความอะไรได้บ้างนะครับเล่ามาให้หมดเลยแต่ก็จบกันไปก่อนเลยครับผมสำหรับ EP ที่48นะครับ EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาใหม่ในวันอังคารหน้าเลยละกันนะครับ EP นี้จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย